รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีนะครับทุกทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Resident Evil สาม นะครับผมเป็นฉบับ demo นะครับผม ชาตัวจริงจะขายในวันที่ สาม เมษายนนะครับผมอดใจรอกันหน่อยนะครับผมอีกไม่กี่อาทิตย์อีกไม่กี่วันเท่านั้นเองนะครับผม ทีนี้เราก็จะมาลองเล่นกันเลย
Hey, Captain.
หัวหน้า
This fine young lady could use our help.
ผู้หญิงคน นี้อยากจะช่วยเรา
Carlos,
คาร์ลอส
you didn't even think to ask fine young lady her name?
นาย ไม่เคยที่จะถามชื่อผู้หญิงคนนี้เลยเห รอ
She is an elite operative of
เธอ เป็น หน่วยพิเศษ
R P D, Special Tactics and Rescue Service.
Special Tactic and Star เอง
Her name is something Valentine.
เธอชื่อ อะไรนะ วาเลนไทน์
It's Jill.
จิล จิลครับ
Nice to meet you, Jill.
ยินดีที่รู้จักจิล
I am U B C S Platoon Leader Mikhail Victor.
ผม หัวหน้าหน่วย ยูบีซี มิคาเอล วิกเตอร์
My team was sent here to rescue civilians.
ในทีมผมคอยรักษา คอยรักษาชีวิตผู้คน
Right.
โอเค แล้ว ไงต่อ
How's that going for you?
The city is completely cut off,
เราถูกตัดขาดจากเมือง
isolated. Most of the hundred thousand civilians will wind up dead.
ผู้คน เป็นพัน
Uh, correction, undead.
กลับตาย และไม่ตายจริง
My platoon has suffered serious losses.
ผมเสียลูกน้องไปมาก
Just keeping them alive is more than I can manage.
ใน การรักษาคนครั้งนี้
Well, you can thank your corporate overlords for that.
อืม คุณทำไงต่อ
Yes. Well, we are doing all we can.
ใช่ ผมต้องการ ที่จะทำให้รถไฟนี้มัน
If we can get this subway train moving, we can evacuate some survivors.
ขยับอีกครั้ง เพื่อที่จะรักษาชีวิตผู้คนผู้นี้ อืม
But we need help.
แต่เราไม่มีคนช่วย
My men cannot do this alone.
พวกเราไม่มีกำลังมากพอ
All right.
โอเค
I'm in.
ฉันทำแม่ มาแล้ว
But I am on their side, not yours.
Oh, hey.
แต่ผม
It's cool. We all want the same thing.
โอเค ไม่เอาน่ะ ยังไงพวกเราก็มีความเดียวกัน
Thank you, Jill.
ขอบคุณมากจิว
All right, Super Cop.
โอเค
Here you go.
ซุปเปอร์ตำรวจ
We can use this to stay in contact.
เอานี่ไปไว้ติดต่อ ด้วยกัน
I know what a radio is.
ฉันรู้ว่าวิทยุใช้ยังไง อันแน่มีเหน็บแน
Okay, first things first.
่ โอเค เริ่มจากเริ่ม
We need to get you geared up. Head up to street level. You'll find supplies there.
อืม
All right.
ให้ขึ้นแบงค์บนนะครับผม
Shit, Captain. They really took a chunk out of you.
โอ้โห
Nothing that I will miss.
แผลมันไม่ได้เหมือนแบบโดนกัดนะ เหมือนโดนตัวอะไรข่วนอะ <laughs> มีอยู่ตัวเดียวที่มีเล็บ หรือกี่ตัววะ หลายตัวอยู่ <laughs> โอเคนะครับ แล้วก็ระบบการเดินเหมือนเกม shooting ทั่วไปนะครับผม ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับ โอเค กระสุนปืนสั้นนะครับผม สิบ นัด อันนี้ผมไม่เป็น ผมไม่อ่านดีกว่า เดี๋ยว demo อ่า เกมจริงมาค่อยไป นี่โอโปสเตอร์นะครับผม เนี่ย สามเมษายนนะครับผม กด shift วิ่ง รู้แล้ว วิ่งเป็นนานแล้ว อ่า ก็คงเป็นข่าวทั่วไปเราจะไม่อ่านนะครับผม เดี๋ยวกัน spoil <laughs> เดี๋ยวเราไว้เล่นตัวจริงก่อน
Jill? It's me again.
จิว
You topside yet?
ผมเอง ถึง พื้นบนยัง
Working on it.
กำลัง ไป
So what's the plan?
The old tanks got me clearing the tracks.
คุณมีแผนว่าไง
You mind getting the subway infrastructure back online?
And how do I do that?
ทำให้สถานีกำลัง
Let's start by restoring power.
ใช้ทัน
I'll navigate you to the substation once you hit the main road.
ต้องไป อ่าทำให้ไฟฟ้ากลับมาใช้ขึ้น
Copy that. Let's do this fast.
เราบอกแผนอีกทีนึงถ้าเกิดผมเคยก็พี่แดด green herb เอ้ย ภาคนี้ดีอย่างนะครับผม ถ้าเป็นของซ้ำนี่คือมันหยิบหยิบเข้าเลย เอาละ เราได้อะไรมาบ้างเมื่อกี้ หยิบเพลินเลย มี green herb สองอัน แล้วก็ gunpowder ผสมเลย มันอยู่ในสายเลือด เอ๊ะ ยังไง เมื่อกี้เห็นมีมีด ใช้ไงวะ อ๋อ ต้องกด อ๋อ นั่น เหมือน อาร์ อี เหมือนมีความรู้สึกคล้ายๆกับ อ่า อาร์ อี สี่ นะครับผม ที่ว่ามีกล่องอยู่ตามเส้นทางนะครับผม อันนี้คืออะไร อ๋อ วิธีการใช้ยาผสมยานะครับผม มีกล่องอยู่ตรงนี้ด้วย เก็บไปก่อน อืม ผมรู้สึกไม่ถนัด แป๊บนึงนะ เปลี่ยน shortcut ก่อน น่าจะเหมือนกัน ระบบ อ่า จริงด้วย shortcut เปลี่ยนเป็นเลขสาม ใช้มีดเลขสาม ใช้ปืนสั้นเลขสอง โอเค อาวุธหลัก เลขหนึ่ง โอเค วิ่งหนีตาย
More survivors. We've got to get that train moving.
มีผู้คนมาก มีผู้คนอยู่มาก เราต้องทำให้ขึ้นว่ากดเมาส์คลิกขวาค้างไว้ และคลิกซ้ายยิง อืม เปลืองกระสุน สำรวจดูสิ ภาพภาพสวยขึ้นเยอะเลยครับผม มีเสียงกรี๊ดอยู่ทางนั้น เราต้องรีบไปดู เฮ้ยไอ้เหี้ย โผล่มาจากไหนเนี่ย อือหือ อือหือ โอ้ critical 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 ไปหนึ่ง ล้มไหม ล้มแล้วหนึ่ง โอเค ทำไง อืมทิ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 มรู้ว่ายังไม่ตายรู้อืม โอเค เปิดประตูออกไป Quick Step นะครับผม เป็นการกด คู่กับ spacebar อ๋อต้องกดพร้อมกัน อ๋อ โอเค นี่เข้ามาไม่ได้ <laughs> กินก่อน โอ้ถังระเบิด คิดถึงวันวาน
Carlos, I've reached the main avenue.
คาร์ลอส ฉันมาถึงถนนหลักแล้ว
Which way do I go?
See a big transmission tower?
ฉันไปไง ต่อ
That's the substation.
เห็นเสาใหญ่ๆนั่นไหม
You'll have to circle around through an alley to your right to get there.
นั่นแหละ
You mean the alley that's on fire?
Maybe. Surely a tall drink of water like yourself can put out a few flames.
จริงเหรอ ผมคิดว่าคุณจะหาดับน้ำมาดับไฟได้นะ
Fuck you.
โอ้ <laughs> ด่าซะงั้น ได้ข่าวว่าคู่เดียวกันไม่ใช่เหรอ ด่าเขาทำไม
Gotta put this out.
โอเค มีถังหัวดับเพลิงอยู่ตรงนี้ เราต้องหาสายยางมาต่อ เฮ้ย อยู่ตั้งนานไม่พัง อยู่กองกันตอนนี้ละพัง บ้าบอหน้าเหวอมากกับจิว โอเค มา มาเลย มา มา อือ ไปเตยเถอะ โอเค ไม่อยากยิงระยะไกลปืนมันสั้น มันหวังผลไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เปลี่ยนลูก reload กด R เหมือนเดิม คิตตี้โคน คิตตี้โคน มีไฟช็อตนี่เหมือนเป๊ะเลย original ไปก่อนหนึ่ง สอง คิตตี้คอนอีกแล้ว โอ้ย ตัวนู้นลุก อืม ไอตัวนู้นลุกอือ โอเค เหลืออีกสิบนัดไก่แม็กอีกสิบห้า อืม มีทางไปอยู่สองทาง เราอย่าไปเข้าข้างใน เราไปสำรวจข้างนอกก่อนดีกว่า โอเค เรามาทางนี้นะครับผม ขึ้นไปดูก่อน มีอะไรไหม สำรวจสิ มีอยู่หนึ่ง กระถัง เอาไงดี งั้นก็ รัวๆเลย เปลืองกระสุน นัดเดียวเลย จบจบไป มีอะไรเอา gunpowder ดินปืนอีกแล้ว อ่ะ ผสมเลย อะไร อ๋อ อืม อยากเข้ามาเลยสิ ไม่เข้า กลับไปที่เดิม มีอีกหัวมุมอีก อีกหัวมุมหนึ่ง เราต้องเดินไปดูก่อน อ่ะ ทางนี้ไม่ได้สำรวจดีกว่า มีถังไม้ อะไรเนี่ย red herb เก็บไว้ก่อน อืม เอาไว้จุกแน่เลย ไอ้ quick step เนี่ย เข้าไปแล้ว อุ้ยมีตู้เซฟ มีตู้เซฟเหมือนกันเลย เช็คก่อนตายไหม โอเค แน่นอนตายแล้ว เหมือนเลย แต่ยังไม่รู้ โอเค อ่า เดี๋ยวผมคงต้องขอใช้พึ่งของแปลก่อน <laughs> ผมต้องใช้แอป แปล เพราะว่าผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะนะครับผม <laughs> มันคืออะไร วารสารของเจ้าของร้านขายยานะครับผม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาแฮโทนิกสำหรับผมต้มใหม่จากเบลล่ากำลังเปิดออกจากชั้นวางสีลูกเขาทำนั้นมหัศจรรย์เสมอดังนั้นจึงไม่ได้แปลกใจฉันวางใจในสิ่งนี้และสั่งจัดส่งจำนวนมากสัญชาตญาณของใจออกไปจริงๆฉันเพิ่งรู้ว่ายอดขายจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเมื่อคำพูดออกมาเมื่อมีคำพูดออกมาที่กล่าวว่าเหตุการณ์ความรุนแรงในข่าวทำให้ฉันกังวลบางทีฉันควรลงทุนในตู้เซฟเพื่อเก็บเงินสดทั้งหมดที่กิ้งมา อืม โอเค ต่อมา วันที่สองกันยายนผมการขายใหม่นั้นสมบูรณ์แบบไม่มีใครรู้รหัสแม้แต่ภรรยาของฉัน มันเป็นความลับระหว่างฉันกับราชินีอาควาเคียวหือ ที่สวยงาม โจรที่หน้าไหนเธอก็คงไม่ให้ไปเอ๊ะยังไงวะ อาควาเคียวแต่เขาเน้นไว้ตัวเขียวโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน มีอะไรอีก ดินปืน ทำไมมีเยอะแยะเลย ยังไงต่อเอ๊ะ นี่เป๋าเงิน อ้าวไม่อยู่ในเซฟหรอกเหรอ อ้าว นี่คงเป็นโจรสินะ นี่คงเป็นโจรสินะอืม ตายไหม รู้ยังไม่ตายอืม no เออถูก เอ๊ะ สำรวจดูสิ โอเค เราออกทางนี้ไปเจอกระสุนปืน เช็คหน่อยสิ โอเค นิ่งจริง อืม อันนั้นแน่อ่ะปล่อยตัวนั้นไปก่อนเอาตัวนี้มา อืมมานี่สิ มานี่ มาสิ ตัวนั้นมายังวะ <laughs> มานี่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 เดินไปไหนแล้ว เดินไปไหน นี่ไง ว่าไงครับพี่ พี่เดินมาไกลเนอะ แต่ คงต้องหยุดอยู่แค่นั้นแหละพี่ อือไม่เอ้ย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 ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เออ ล้มแล้วซ้ำ รู้ว่ายังไม่ตาย โอเค อืมทางไหนวะ เอ้า นี่หลังร้านโดนัทเหรอเนี่ย ตายแล้ว อืม ผมสำรวจทางนี้ก่อน โอเคมีกระสุนปืนให้อีก เจ็ดนัด เอาจริงครับผมฟังไม่รู้เรื่องนะครับว่าเขาประกาศว่าอะไร เอ้ยโอ้โหกระสุน เยอะจริงอะไรจริงแต่ผมว่าฉบับจริงคงไม่เยอะขนาดนี้ คงจะหากันตาแหกอ่ะ เดี๋ยวไปดูอีกฝากหนึ่งตรงนู้นเช็คซิ ฟื้นไหมโอเค ไม่ฟื้นฮะ ต้องเช็ค เช็คซิ โอ้คิตตี้โคน สวยงาม นั่นเนี่ย นี่ไง เบิร์นกระสุนนัดเดียวพอ เอ๊ะมีลังไม้ gunpowder อีกแล้วเหรอ เยอะไปนะบางที <laughs> ให้น้อยก็บ่นให้เยอะก็บ่นเอาไงกูเนี่ย อะไรอีก red herb โอ้เยอะแยะไปหมด อันนี้อะไรเนี่ย กระสุน high grade อืม ถ้า high grade ผสมกันก็จะเป็นกระสุนลูกซอง จำได้จำได้นี่ไงเอาควาเคียว อะควาเคียวคอมีโอ้โห นี่ไง เก้าหนึ่งแปด เก้าหนึ่งแปดขวาซ้ายขวาเก้าหนึ่งแปดขวาซ้ายขวาโอเคเราจำไว้ เก้าหนึ่งแปดขวาซ้ายขวาหืม เช็คก่อน เช็คหมด ก็บ้าบอเนาะเป็นฉากมีจะไปเช็คเขาอีกโอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับไปตรงทางนู้น โอเค มีอะไรอันนี้โอเค อือฮะ อ่าขวาซ้ายขวาเก้าหนึ่งแปดโอเค <laughs> อ่าทางขวาเก้า ซ้าย หนึ่ง แล้วก็แปด ไม่ใช่ งอเมื่อกี้หมุนผมหมุนเลยไปหน่อย เก้า หนึ่ง แล้วก็แปด โอเคเป็นอะไรเอ่ย ไหนดูซิ dot dot sight handgun อ๋อ ผสมเลยสิรอเลยเลยเออ ไป ทีนี้เราก็ ไป ไปเข้าทางข้างหน้า สำรวจ ร้านโดนัทต่อ ซึ่งเราก็คงรู้แล้วแหละว่าอีกทางหนึ่งมันอยู่ตรงนู้น แต่เรายังไม่ได้เข้าเมื่อกี้เราเดินอ้อมมาเอาของแล้วเราก็เดินเลยมาตรงนี้เลย อ่าฮะ เปิดดูซิมีอะไร kitchen kitchen กัน สองอันละอุ้ยครีมโอเคเดี๋ยวเก็บของก่อน อันนี้มาเลย take out มา combine เก็บเข้าเก็บเข้าไปเก็บเข้าไปน่าจะยังไม่ใช้ bolt cutter โอเค อันนี้ดิ เพลง เร้าใจสุดๆเช็คดีไหมเช็คดีกว่าอ๋อเนี่ยครับพอเราติด dot ปุ๊บเราจะ scope เร็วขึ้นนะครับผม มันจะหุบเร็วขึ้นอืมเล็งง่ายขึ้นนั่นเอง โอเค เรามีครีมตัดโซ่ นั่นไง ว่าแล้วต้องใช้ครีมตัดโซ่ แคลง เนี่ยเห็นขาไม่เนียนไม่เนียน ไม่เนียนเลย เฮ้ยโอ้โหพลาดได้ไงอือหือ อืมคางแตกไปดิ อืม รู้ยังไม่ตาย เสียงอะไร หวังว่าคงจะไม่ใช่พี่เน เนวัดดาวเนเมซิสโวะ เล่นเองตบเองเว้ย อีกคนหนึ่งเจ๊เจ๊มานี่ กันอืม มานี่มานี่มานี่ ทำไมมาตัวเดียวเลย นี่ไง นั่นไงมีเจ๊คนหนึ่ง ไม่โดน เป็นลูก เดี๋ยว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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอือหือ พิธีคอน ซ้ำเลยโห เสียดายอยู่เนี่ย อะไรอะระเบิดมือนี่ไงเอาไว้ที่ช่องสี่เลย กระสุนช็อตกัน นี่ผมได้ยินเสียงอะไรคอกแคกคอกแคก แถวเนี้ย หรือคิดไปเอง ผมจะคิดไปเองไม่มีอะไรหรอก โอเค แถวนี้เคลียร์ ไปเราก็ไปประตูตรงกลาง ยังไม่ได้หลบเลยอ่ะยังไม่ได้จุกเลยอ่ะเออ อ่าช็อตกัน มีลูกให้แล้วก็ต้องมีปืนให้สิเช็คก่อนโอเค เคลียร์ ไม่ลุก มีไหม มันต้องมีสิ นั่นไง ไม่ต้องมาทำให้ตกใจ รู้อยู่ว่ามาแน่เอ้ยเหี้ย หล ไป เช็คก่อน นี่ นี่ไงสายดับเพลิง
This must be the subway company's offices.
ที่นี่คือสถานีสถานีหลักนะครับผมโอ้แดงหมดเลย Market Street Raccoon Central Station แดงเอียด
Huh. Nothing.
อืมใช้งานไม่ได้จริงๆอ่าอันนี้คืออะไรยังไม่อ่านนะครับผม มีอะไรไหม นี่เล่นอย่างกับตัวจริง เล่นอย่างกับเกมตัวจริงเลยเนี่ย โอเค เราก็ไปก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บ เอ้าเก็บเลยเหรอ อืมของเต็มอ่ะ เอาอะไรทิ้งดี อืม มีดก็ทิ้งไม่ได้ อ่ะผมรู้แล้วเอาอะไรทิ้งก่อนเลยอย่างแรก นี่ก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวเก็บมาโอเค อย่างนั้น อืม คัทเชนช็อตกันโอเค โอ้กระสุนเอ่อระเบิด ของเต็ม เอา shotgun มาของก็เต็มอยู่ดีอ่ะ ผมกลัวว่า shotgun จะกินสองช่องด้วยเนี่ยสิ นั่นไง อืมดีนะกินช่องเดียว ต้อง ทิ้งยา โอเค ได้ก็ได้ปืนมันแล้ว มาสิ เข้ามาสิ น่าจะเป็นซอมบี้นะฮะถ้าเป็นเนเมซิสน่าจะทุบแรงกว่านี้ <laughs> นี่เลยขอลอง shotgun หน่อยสิ อานุภาพเป็นยังไง เอาเอา อืม ตายยากตายเย็นจริงๆ ขอแบบจ่อๆเลย อือหือ โอเค เราได้สายดับเพลิงมาแล้ว เราได้ อันนี้มาแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราเก็บของกันดีกว่า อืม ของมันเต็มอ่ะ อยากได้ยา เนี่ยอันนี้น่าจะยังไม่ใช้ ถ้าใช้เดี๋ยวค่อยวิ่งกลับเอา เอายาก่อน อืมโอเคไปวิ่งได้เอ้ย มา
What the hell is it doing to them?
เกิดอะไรขึ้น พี่พี่ครับมาไวเกิน เอ้ยโอ้โหโดนหนวด โดนหนวด โดนพี่หนวดอือ เอ้ยโอ้โห โอ้โหจูบได้เอ้ยโอ้โห โดนอีกอะ เอ้ยอืออือ ช็อตช็อตไปดิช็อตไปดิ เออเออ เอ้ยอือ มีระเบิดเอาไปกิน อืม อีกอีกลูกไหมอีกลูกไหม เออไปดีกว่าเฮ้ยมายังไงวะ อย่าเพิ่งขวางทาง ไปก่อนถอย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  มาปะวะ มาปะวะไม่รู้มาไม่มาไม่รู้ไปก่อน ไปก่อนต่อท่อต่อท่อต่อต่อสายยางโอเค ดับไฟ เออเออ
There.
แย่ใช่ไปไปวิ่งวิ่งวิ่งต่อเฮ้ย โอ้โห อ้าว Thank you for playing ขอบคุณที่เล่นนะครับ ใช้เวลา ยี่สิบสอง นาที เอ้า แล้วผมไปยิงไอ้ อะไรเนี่ย ดอเทสทอย ตอนไหนวะเนี่ย เอาช่างเถอะ โอเค ต่อไป โอ้โหระทึกมาก ขนลุก เจอเนเมซิส ขนลุกเฉย โอ้โหโหดโหดจริง โหด โหดกว่าพี่หมวก อ่ะเนี่ยโอเค
There's so many.
ลงมาไง
My God.
พระเจ้าโน่นโน่ โอ้โห
Send somebody who's capable of getting me the hell out of here.
ส่งใครก็ได้ มาช่วยฉันออกจากที่นรกที่นี่ โอ้โห
What was that?
เกิดอะไรขึ้น
Don't move!
โอ้เคน
Kendo,
โด
you're all right.
โอ้โห
Yeah, all right to stretch. Stop and do what? I got your back.
ไม่มีทาง ผมจะคอย
Go. Go!
ไป ไป โอ้โห
Clock's ticking. You better hurry.
นาฬิกานับถอยหลังแล้ว
Sorry.
เอ๊ะมาวิน
Look out!
โอ้โห นี่ไง บา ซูก้า
Let's do this.
มาลุยกันเลย มันนี่เนเมซิสตัวจริงต้องมีบาซูก้า โอ้ก็สำหรับก็จบไปแล้วครับอ่าเกมตัวจริงยังไม่ซื้อใจเย็นยังไม่มีเงินนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับผมถ้าชอบใจก็กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็แชร์กันด้วยนะครับผมก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับผม บ๊ายบาย